นี่ผัก
ผักโขมเนี่ยจากที่ไปเดินเดินเดินแล้วก็เก็บมาแต่ละพันธุ์ไม่เหมือนกันใบเล็กใบใหญ่
ผักโขม เออแล้วก็เจ็บเนี่ยเก็บมัน เจ็บ อืมมีต้น
เราต้องสังเกต
แต่ว่าประโยชน์เนี่ยประโยชน์มากมาย
แล้วนี่ตัดไปแล้วนี่แตกอีกแล้วไม่เท่าไหร่เจอน้ำฝนเข้าไปได้อาหารน้ำฝน
เออ ประโยชน์มากมายปลูกง่ายที่สุดนะ
เนี่ย ผักโขมก็คือใครกินคะอะไรนะไออะไรไอที่
ประโยชน์ เออป๊อปอายป๊อปอาย
ป๊อปอายไปอ่าไข่อะไร
ผักปลัง อืม
ไปเอา
เอ
ไปไปเอาอะไร
นางเลยนาง
ป๊อปอายกับใครโอลิฟ
อืมโอลิฟอืม
เนี่ย
ยอดมะขามอ่อน
มะขามนี่มะขามพันธุ์ดีที่เพชรบูรณ์นะคะ
แกง แกง อืม
ซื้อมาแพงก็เอาเม็ดมาโรยโรยโรยเราก็ได้ต้นแล้วไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ
อืม อืม อืม
ต้นมาอีก
อันนี้เอาอันนี้นำต้นนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
ไหน อันนี้อะโวคาโดค่ะ
มีประโยชน์อะไรบ้าง
หลายพันเหลือเกินที่ซื้อมาเนี่ยทิ้ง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 เมล็ดไว้แล้วมันก็ขึ้นมา
เยอะแยะ ทิ้ง หนาแน่นขึ้น ขึ้นหนาแน่นเลยนะ
เนี่ยจนกระทั่ง
โอ้นี่ต้นอะไรสวยๆนะ แทงไม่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 แปลกดี
นี่แหละเขาขึ้นเพิ่งขึ้นมาใหม่
เลยเอามันใบไปนั่นนะ
นั่นแหละจะเป็นอย่างนั้นแหละก็แล้วแต่
เอา เป็นช่ออะไรไง
ไม่ใช่เยอะแยะไปหมดไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรมั่งเมล็ดหลายพันธุ์ที่ซื้อซื้อเรากินแล้วก็ทิ้งทิ้งทิ้ง พอเมื่อเมื่อเขาแตกขึ้นมาเราก็จะได้เห็นหน้าตาไง
อ่ะ ดู ดูอ๋อผักปังที่เราตัด
หน้าตาเป็นยังไง
นี่ผักปังออกดอกถ่ายอีกรอบหนึ่งนี่คนละคลิปกัน
นั่นแหละ นี่นี่เธอมาดูนี่ต้นอะไรอินทผลัมเลยเห็นไหม
อืมตัดตายไปหลายต้น
จนเยอะแยะจนกระทั่งโอ้พอเกิดมันจริงมันมีหนาม
ขี้เกียจกิน มีน้ำไม่สน
หนามตำก็เลย
กินพื้นที่
เอาไว้แค่เนี้ยพอ
ไปดูใบเล่นเดี๋ยวมันแดงเลย
เออไว้ดูหน้าตาบ้านเราโอ้โหมีหนามบ้านเราไม่ได้อยู่ทะเลทรายไง
ไปจำลองอยู่ทะเลทรายให้เหมือนว่าเราอยู่ทะเลทราย
เออ ไปพอแล้วค่ะ
นี่นี่ผลงานผลงานที่พร้อม
นี่โอ้โหยอดสวยไหมคะเนี่ยอือหือสวยค่ะเนี่ย
สวยมากสวยสดงด สวยสดและงดงาม
เขาได้อากาศดีอยู่บน
อืม
รอยฟ้ารอยอากาศ
น้อยหน่ายังไม่ได้กินผลเลย แต่มันมีแววแล้ว
ไม่เอาแล้วค่ะน้อยนา
มันไม่ติดสักที มันต้องติดลูก
เราเอาต้นมันไว้สำหรับเป็นร่มเงา
อืมละมุดมีเมื่อกี้
ไป
มะขามเทศมีไอ้ต้นตะขบมี
อันนี้ก็เทศมะขามเทศพันธุ์ดีนะคะ
อืมทุกอย่างดีหมดแต่มัน
อย่างดี
แต่มันมาอยู่ใน
มะขามเทศพันธุ์ดีพันธุ์ดีทั้งนั้นแหละที่เอามาเนี่ยลงเนี่ย
ที่ ที่ดินน้อยที่ดินน้อยหน่อยมันก็เลยเกิดผลช้า
เออ ไม่ใช่เพราะว่าเราเอามาเพาะเมล็ดไว้ดูหน้าตามันว่าแต่ละอย่างอะหน้าตามันเป็นยังไงเราเห็นแต่เมล็ดแต่เราไม่เห็นหน้าตาว่าเราก็ต้องมาเพาะลง
เราเป็น บนดาดฟ้า
พอมันแตกกิ่งแตก
อืม
หน่อแตกใบออกมาเราก็เห็นโอ้ อะโวคาโดต้นมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อืม
เข้าใจไหม
อ่ะ
ไปพอแล้วค่ะพอ